เดี๋ยวลองคุยสายผ่าน Smart Watch เลยอ่ะเป็นไงโคตรลื่นเลยนะ ตัวนี้ไม่มีเอ๋อเลยไม่มีกระตุกเลยงานง่ายมาก โอ้โหเสียงอย่างดี วัดอุณหภูมิวัดความดันนี่ก็โหดแล้วนะ เขาก็ยังมีโหมดออกกำลังกายกว่า ยี่สิบ แบบเลยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More วันนี้มาเจอกับ Smart Watch สายสุขภาพที่จัดเต็มสุดๆเลยตัวนี้ก็ออกกำลังกายได้สำหรับใครสายสปอร์ต แล้วมันต่างจาก Smart Watch สายสุขภาพยังไง ตัวนี้จัดเต็มกว่ารุ่นอื่นๆ แน่นอนก็จะเป็น Pure Health Life เอช อาร์ สาม เดินทางมาถึงรุ่นที่ สาม เรียบร้อย มาดูของภายในกล่องกันหน่อยดีกว่า มาถึงก็จะเป็นตัวเรือน manual สายชาร์จ แล้วก็มีอะแดปเตอร์มาให้ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเรือนนะ เป็นไง สวยงามเหมือนเดิม มีฟังก์ชันเพิ่มเติมจากรุ่น สอง นี่โคตรเยอะเลย อย่างแรกเลยด้านขวาก็จะเป็นตัวลำโพง แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นรูไมค์นั่นเองนะครับผม ตัวนี้สามารถคุยสายผ่านตัวเรือนได้เลย แล้วใช้งานได้จริงเลยนะ ปลายทางนี้ก็เสียงชัดแจ๋ว ส่วนเรานี่ก็ได้ยินดังเลยลำโพงของเขา ถ้าเกิดว่าไม่เอาไปคุยสายเนี่ย เอาไปใช้ฟังเพลงยังได้ เฮ้ยนี่มัน Smart Watch หรือว่าลำโพงบลูทูธมาดูตัวเรือนต่อกันหน่อยดีกว่า เป็นไง อันนี้ใช้งานง่ายมากเลยนะ มาถึงก็กดค้างเพื่อทำการเลือก Watch Face ก่อนได้เลย ส่วนเรานี่ชอบหน้าปัดตะกี้นะ มันดูให้ข้อมูลเยอะดี ส่วนนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับผม นี่ตัวสายของเขาก็จะมีสลักโลโก้ Pure Health มาด้วย ตรงนี้สามารถเลือกตัวสายสแตนเลสได้เหมือนกัน แต่เขาจะขายแยกนะชุดละ สามร้อยสี่สิบเก้า บาท ตรงนี้สามารถปรับขนาดได้ด้วย สเปคตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส ขนาด หนึ่งจุดสามสอง นิ้ว Full Touch Screen กดได้ทุกจุดเลยนะ แบตเตอรี่ขนาด สองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ใช้งานโหดๆเลยก็ ห้า วัน ถ้าเกิดว่าใช้ทั่วไปก็ เจ็ด วันได้ เห็นแบบนี้คือรองรับมาตรฐานกันน้ำ ไอ พี หกสิบแปด ว่ายน้ำเปียกเนี่ยได้เลย มาถึงเนี่ยเขาจะไม่ได้ใส่สายมาให้นะ ถอดเปลี่ยนก็ง่ายมากๆ มีหมุดอยู่ด้านบน สอง อัน ถ้าเกิดว่าใครจะใช้สายแฟชั่นต่างๆเนาะแต่เราก็แนะนำใช้สายซิลิโคนที่เขาแถมมาให้นี่แหละ ก็เพราะว่าสายเขาเนี่ยจะเป็นซิลิโคนเกรดดีเลยนะ ใส่นอนใส่ออกกำลังกายหรือว่าใส่ทั่วไปเนี่ยไม่คันไม่แพ้แถมใส่สบายแน่นอน เพราะว่าตัวสายของเขาเนี่ยเป็น medical grade ซิลิโคนเลยไม่แพ้ไม่อมเหงื่อแล้วก็ยืดหยุ่นสูงด้วย ตัวเรือนเนี่ยเราก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้วนะเขาชาร์จเนี่ยประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเองไม่ได้นานมาก แต่ว่าใช้งานได้ถึง เจ็ด วันเลย อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเปิดครบทุกอย่างก็ประมาณ ห้า วันนั่นเอง นี่มีลูกเล่นด้วยนะครับผมหน้าปัดนี่ก็ขยับไปมานะ เป็นไง dim แสงให้ด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ก็ auto off ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรายกแขนขึ้นมาก็จะมี auto raise ขึ้นมานะครับผม อันนี้เราเปิดอยู่ฟังก์ชันบลูทูธนั่นเอง เราก็สามารถเปิดปิดได้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ได้ใช้คุยสายเนาะ มันก็เหมือนกับเราต่อลำโพงบลูทูธเดี๋ยวไปเชื่อมต่อให้ดูอีกรอบหนึ่งแบบละเอียดนะ มาดูในส่วนของตัวเรือนกันหน่อยดีกว่า เป็นไง โคตรสวยเลยนะ นี่ด้านข้างก็จะเป็นกระจกโค้งมนนะครับผม เวลาใช้งานปัดไปปัดมาเนี่ยมันก็smooth แล้วก็เข้ากับตัวนิ้วเลยนะครับผม อ่ะ อันนี้เราตั้งเอาไว้เนาะ เวลาปัดซ้ายขวาเนี่ย เราใช้บ่อยสุดก็ควบคุมเพลงนี่แหละ ก็เอามาไว้อันแรกเลย แล้วก็จะเป็นแคลอรี่ พวกนี้ก็ตั้งได้หมดเลยนะ stat ทั่วไป measure heart rate วัดอัตราการนอนหลับ การออกกำลังกาย Weather แล้วก็อันนี้อันไหนที่อยากจะใช้หรือไม่ใช้เนี่ยก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยเออเพื่อนๆอาจจะเห็นว่ามันไม่ได้คมชัดมากเพราะเราเนี่ยปรับจ้านะเดี๋ยวเราขอปรับเลื่อนลงมาหน่อยดีกว่าอันนี้เราปรับสูงสุดเลยเวลาไปใช้ข้างนอกเนี่ยก็ดูได้ไม่มีปัญหานะครับผมเอาไว้สักครึ่งหนึ่งนี่เป็นไง คมเลยนะโอ้โหอันนี้มันดูผ่านกล้องเนาะถ้าเกิดว่าดูของจริงเนี่ยมันก็คมอยู่แล้วแหละแต่ว่าตัวกล้องเนี่ยมันทำให้ฟุ้งนั่นเองนี่ใช้งานง่ายๆเลยนะครับผมเลื่อนขึ้นไปอ้าวมาพอดีเลยแล้วก็มาอ่านข้อความอ่านไลน์เนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับผมนี่เป็นไง
Okay.
send photo เอาเป็นข้อความบ้างนี่เอาลงมาแล้วอ่าโอเคก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใช้งานง่ายๆเลยก็ปัดไปทางซ้ายนะมันก็จะมีโหมดต่างๆเนี่ยใช้คุยหรือว่าดูข้อความปรับแสงสภาพอากาศการนอนหลับแล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจใช่ไหมหรือว่าจะกดด้านขวาบนก็เข้าโหมดต่างๆอันนี้เราสามารถเลือกการดูโหมดต่างๆได้ง่ายๆเลยนะอันนี้จะเป็น list ใช่ไหมนี่ด้านขวาบนนะครับผมแล้วก็เมนูสไตล์ตอนนี้ก็เป็นอันที่สามใช่ไหมลองอันที่สองกันบ้างแล้วก็ดูเมนูนี่ก็จะเป็นวงกลมนะ เลื่อนหาได้เลยแว็บอ่า telephone แล้วก็กดตรงกลางเนี่ยเราก็สามารถกดตัวเบอร์โทรแล้วก็คุยหรือว่าโทรออกผ่านตัวเรือนได้เลยเดี๋ยวไปโชว์ให้ดูอีกทีนะมาดูสไตล์ครบก่อนแว็บแล้วก็อันแรกนี่อันนี้ก็ใช้งานง่ายนะเป็นไงเป็นแบบ cloud นะหรือว่าเป็นแบบกลุ่มก้อนเมฆนั่นเองอันนี้ก็เห็นที่เดียวหมดเลยแต่เราชอบอันแรกเนาะเป็น list เปลี่ยนมาเป็นแบบแรกกันหน่อยเมนูสไตล์แล้วก็สไตล์ที่สามใช้งานง่ายมากเลยจะปัดจากซ้ายไปขวาเพื่อทำการย้อนกลับก็ได้นะไม่แล้วก็แชปอ่ะเป็นไงโคตรลื่นเลยนะตัวนี้ไม่มีเอ๋อเลยไม่มีกระตุกหรือว่าไม่มีแบบหลุดเลยเลื่อนลงมานะครับผมก็จะเป็นการเปิด Audio Mode เปิดเรียบร้อยถ้าเกิดว่าเราเปิดเพลงหรือว่าคุยสายเนี่ยมันก็จะมาออกลำโพงตรงนี้เลยนะแล้วก็ในส่วนของตัวไมค์ก็จะเป็นรูตรงนี้นั่นเองไม่อยากจะเปลืองแบตมากก็มาเปิดปิดตรงนี้ได้เลย Don't Disturb Mode ก็ด้านซ้ายบนรูพระจันทร์เนาะแล้วก็ปรับแสงตรงนี้กี่วิให้มันดับไปก็ทำได้เหมือนกันนะนี่ด้านซ้ายล่างก็จะเป็นการหามือถือนั่นเองตอนนี้มือถือเราก็สั่นเรียบร้อยเราไม่ได้เปิดเสียงไว้ถ้าเปิดเสียงเนี่ยมันก็จะดังเนาะอันนี้จะเป็น setting เมนูต่างๆ display battery vibration แล้วก็ language คิว อาร์ code password ก็มาตั้งได้นะครับผม system อันนี้จะเปิดปิดหรือว่า shut down ก็มากดได้เลยถ้าเกิดว่าเราได้มาตอนแรกเนี่ยก็จะมีตรงนี้ display มาตั้ง watch face หรือว่าจะกดค้างเอาก็ได้ screen time แล้วก็ปรับ max สุดเลยนะเก้าวิแต่เขาจะเตือนมาหน่อยว่ามันจะกินแบตนิดนึงก็ไม่เป็นไรอันสุดท้ายก็จะเป็น raise to wake นั่นเองก็ยกแขนขึ้นมาตัวหน้าจอหนึ่งก็จะติดให้อัตโนมัตินั่นเองนะก็ด้านล่างถ้าเกิดว่าแบตจะหมดก็มาเปิดได้นะมันจะมี power save mode ด้วย vibration เราก็ไว้ตรงกลางแล้วกันตั้ง strong ก็ได้ถ้าเกิดคิดว่ามันสั่นไม่แรงพอตัวนี้สามารถไปเลือกจากในแอปก็ได้นะเดี๋ยวเราไปกดให้ดูอีกทีหนึ่งแต่เราชอบอันนี้สุดแล้ว information มันเยอะดีอ่ะเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็ง่ายๆแบบเมื่อกี้เลยถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะออกกำลังกายใช่ไหมกดจากโหมดมันก็ได้หรือว่าด้านขวาล่างก็ได้ตรงนี้มันก็จะเป็น shortcut ให้เรียบร้อยแล้วนี่เขาก็จะมีโหมดออกกำลังกายกว่า ยี่สิบ แบบเลยนะ Volleyball Sit Up Golf แล้วก็รักบี้บาสเกตบอลเทนนิสโอ้เพียบเลยนะครับผมวิ่งปั่นจักรยานออกกำลังกาย hiking มีหมดนะพวกนี้ แล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันเด่น Smart Watch สายสุขภาพนะ มาถึงก็วัดความดันได้เลย Blood Pressure Blood Oxygen ข้อความสภาพอากาศ วัดอัตราการเต้นหัวใจ Workout Record Workout Body Temperature อันนี้ก็มาใหม่เลยนะ สามารถวัดอุณหภูมิได้เลยตัวนี้แม่นมาก เหมือนกับเราเอาปืนวัดอุณหภูมิเนี่ยยิงที่หัวเลยนะ ในการวัดความดันโลหิตเนี่ยความแม่นยำเขาจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย แล้วก็อัตราการเต้นของหัวใจ blood oxygen อะไรอย่างนี้ ถือว่าแม่นยำมากๆ การวัดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมากดนะ เขาก็จะวัดให้ทุกๆ ห้า นาทีเลย แล้วก็ไปดูค่าผ่านแอปพลิเคชันได้ Data ก็จะเป็น Stat มี Voice Assistant ด้วย Bluetooth not connect อ่ะอันนี้ตะกี้เราปิดเอาไว้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าจะเปิดก็ง่ายๆเลยนะครับผมแวบแล้วก็ด้านขวา แค่นี้เองก็เปิดแล้ว เดี๋ยวเรากดกลับมาให้ดูกันหน่อย Turn off bedroom light อ่าเป็นไง ไฟด้านหลังก็ดับแล้วนะครับผมใช้งานง่ายไหมโอ้โหเฟี้ยวจัดเดี๋ยว ขอเปิดกลับมาก่อน โอเค ต่อกันหน่อย call record ประวัติการโทร contact person แล้วก็ telephone อันนี้สามารถ add คนเนี่ยได้ สิบ คนนะ เราก็ไม่ต้องไปกดเบอร์เลยพวกนี้ก็กดโทรออกได้เลย เราก็จะกดเบอร์เองก็ได้นะ เดี๋ยวเรากดโทรออกให้ดูตุ๊บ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 กดเป็น contact ละกันนะครับผม อ่า เราลองคุยสายผ่านเจ้าตัวนี้ให้ฟัง เนี่ย กดไปปุ๊บ อันนี้มันก็กดโทรออกเลย อ้าว รับแล้ว เดี๋ยวลองคุยสายผ่าน Smart Watch เลย อ่า มาขอเอาไมค์มาจ่อหน่อยลำโพงอยู่ตรงนี้นะ ฮัลโหล test test ได้ยินไหมเอ่ย
ฮัลโหลได้ยินไหมได้ยินแล้ว
โอเค ได้ยิน โอ้ เราได้ยินชัดแจ๋วเลย เธอได้ยินเราชัดไหม
ชัดปกติเหมือนคุยโทรศัพท์
อ๋อชัดปกติเหมือนกับใช้มือถือคุยเลยไหม หรือว่าเธอแยกความต่างออกได้
เหมือนพูดไกลๆที่หนึ่งนะแต่ว่าก็เหมือนใช้มือถือคุย
อ๋อ ใช่ เพราะว่าตัวเรือนเนี่ยมันอยู่หน้ากล้อง ส่วนเราเนี่ยอยู่หลังกล้อง มันก็เลยอาจจะดูพูดไกลหน่อย เดี๋ยวเอาปากมาใกล้ๆ โอเค เป็นไงดีขึ้นไหม
ชัดขึ้นละ
อ่า สุดยอดเลยตัวนี้ โอเค ขอบคุณมากครับ โอเค แล้วกดวางสายจากตัวเรือนได้เลย นี่ไง เพลงมันเปิดอยู่ เดี๋ยวเราเปิดต่อกันเลย โอ้โห โคตรดัง นี่ เดี๋ยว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 นานไม่ได้ติดลิขสิทธิ์ อันนี้เป็นเสียงที่ออกมาจากตัวเรือนเลยนะ เออตะกี้ เดี๋ยวเราขอเปิดเสียงเพิ่มกันหน่อย เพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้ยินไม่ค่อยชัดใช่ไหม เพราะเราอาจจะไม่ได้เปิดเสียงมือถือเยอะ โอเค เปลี่ยนเพลงหน่อย นี่มากดหยุดกดเล่นผ่านตัวเรือนงานง่ายมาก โอ้โห เสียงอย่างดี เอาเรื่องเลย เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน เกินแปดวิหรือยัง อ่ะ หรือว่าจะกดเล่นเพิ่มเสียงลดเสียงจากตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะ โอเค ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวหิวข้าวพอดีเลย มาสั่งข้าวกันหน่อยดีกว่า แล้วก็ชวบเนี่ยมันเชื่อมต่อผ่านบลูทูธแล้วก็เสียงออกตัวนี้แล้วนะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องรัก
สวัสดีครับ อาสั่งข้าวหน่อยครับผม
ค่ะ
ยำไข่ดาวแล้วก็ข้าวเปล่าถุงหนึ่งครับ
ยำไข่ดาวแล้วก็ข้าวเปล่าหนึ่ง
ใช่ครับผม
ค่ะไม่เผ็ดมากขอบคุณค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่เป็นไง โอ้โห เสียงดังฟังชัดเจน จังหวะนี้ใช้งานง่ายจัด ให้ฟังก์ชันจัดเต็มไหมเดี๋ยวขอมาดูด้านหลังกันหน่อยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับผมดูเซ็นเซอร์โคตรเยอะมีตุ่มตรงนี้ด้วย ปกติ Smart Watch ไม่มีใช่ไหมเรือนอื่นเนี่ย ดูมีตรงกลางซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วก็มีวงแหวนตรงนี้อีก ต่อไปนี่วัดระดับน้ำตาลแล้วนะครับผมไม่ต้องเจาะเลือดกันแล้วแม่อะไรจะโหดขนาดนั้น วัดอุณหภูมิวัดความดันนี่ก็โหดแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้นูนมากด้วย ใส่ใช้งานก็ไม่รู้สึกแบบว่าเป็น smart watch เทอะทะสายรักสุขภาพแต่อยากได้สวยๆ หรือว่าสปอร์ตเนี่ยก็ตัวนี้เลยนะครับผมในส่วนของการชาร์จแบตก็จะเป็นตรงนี้เลยนะ เป็นแถบแม่เหล็กใช้งานง่ายไม่ต้องเล็งเลย ตอนไม่ใช้งานหรือไม่อยากจะให้เสียงออกจากตัวนี้แค่ปิดก็เป็นการประหยัดแบตไม่ได้เชื่อมต่อบลูทูธอันนี้จะเป็นบลูทูธเสียงนะ แต่ว่าบลูทูธตัวเรือนเนี่ยมันเชื่อมต่ออยู่ตลอดอยู่แล้วเนี่ยดูจากด้านซ้ายบนก็ได้ มันจะเป็นสัญลักษณ์เชื่อมต่ออยู่ข้างๆตัวแบตนั่นเองนะ เรายังสามารถมาดูประวัติการออกกำลังกายแบบละเอียดได้ในแอปเหมือนกัน นี่โชว์โคตรเยอะเลย หรือว่าตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถต่อกับ จี พี เอส ได้นะ แต่ว่าจะใช้กับมือถือนะ ในส่วนของตัวแอปเนี่ยก็จะเป็น FitCloud Pro แอปนี้เลยมีทั้ง Android iOS เนาะอันนี้เราก็ใช้กับ iPhone ลื่นไหลไม่มีปัญหานะครับผมรวมถึง Android ด้วย นี่มาถึงหน้าแรกก็จะให้มา add ตัว Smart Watch แต่ของเราเนี่ย add เรียบร้อยแล้ว ระดับแบตนี่ต่ำแล้วนะครับผมใช้งานมาอย่างหนักหน่วงด้านซ้ายล่างที่ชอบมากเลยเลื่อนมาด้านล่างสุดเนี่ย click to measure all item เขาคลิกทีเดียวเนี่ยวัดมาให้หมดเลยนะ อุณหภูมิร่างกาย อัตราการเต้นหัวใจ ความดันแล้วก็ SpO2 นั่นเอง ส่วนหลับเนี่ยกดวัดไม่ได้นะ เราจะต้องไปนอนก่อน แล้วก็ในส่วนของข้อมูลต่างๆ ตัวแอปนี่ดูง่ายมากเลยนะ อันนี้ก็การเดิน total calorie total distance แล้วก็ goal today ยังไม่ครบนะ หรือว่าเราจะกดเข้ามาดูค่าต่างๆ แบบละเอียดก็ได้เลย ของแต่ละเวลานั้นก็ทำได้นะครับผมคำแนะนำแล้วก็บทวิเคราะห์มาให้ด้วยนะ อย่าง sleep ดูได้เลย หลับลึกหลับตื้น หรือว่าตื่นตอนกี่โมงบ้าง อัตราการเต้นหัวใจชวนี่เขาเฉลี่ยมาเป็นวันใช่ไหมเดี๋ยวดูวันนี้แบบละเอียด โอ้โหเอาเรื่องเลย แล้วก็มีบทวิเคราะห์เฉพาะเราด้วยนะ อันนี้ละเอียดจัดนะครับผม อ่ะมาดูต่อกันหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้มาครั้งแรกนี่เลย Watch Face นะครับผมนี่เขามีให้เลือกโคตรเยอะเลยนะ จากในออนไลน์ สวยๆจะอยู่ข้างล่างข้อมูลเยอะๆฮ่าแต่ข้างบนเนี่ยก็สวยเหมือนกันนะ แต่เราชอบที่มันข้อมูลเยอะๆ แล้วก็มีหลายสีมากกว่า อันนี้ก็เฟี้ยวนะครับผม เลื่อนทั้งวันเนี่ยน่าจะได้ทั้งคอนเทนต์แล้ว โอ้โหเยอะจัดนะครับผม จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของ Watch Face นะ โอเค นี่ อันนี้แล้วกันดำแดง Sync Watch เรียบร้อย เป็นไงง่ายมากเลยนะ หรือว่าจะใช้รูปของเราเองก็ได้สามารถจัดตัวหนังสือปรับแต่งสีทำได้หมดเลย ใช้งานง่ายมากๆ ต่อกันที่แอปกันหน่อยดีกว่า ใช้ Smart Watch มันก็ต้องแจ้งเตือนได้ใช่ไหมอันแรกเลย ใครยังไม่ไปเปิด หรือมันไม่แจ้งเตือนก็มาเปิดก่อนนะ เรานี่เปิดทุกแอปเลย ถ้าเกิดไม่เจอใน list เนี่ยก็อยู่ด้านบนนะ enable all reminder ก็เปิดไปซะหมดเลยนะครับผมนี่ของเราเนี่ยมีแอปตั้งเยอะ ถ้าเกิดไม่เจอก็ด้านล่างเลยนะครับผม more reminder มันก็จะขึ้นแจ้งเตือนมาแต่ว่าไม่ได้โชว์แยกแอปเหมือนกับที่เขามีมาให้ พวกเนี้ยมันจะแยกแอปเป็นสีๆเลยนะ ของเราเนี่ยมีแอป Tesla ใช่ไหมก็จะขึ้นแจ้งเตือนมา แต่ว่าไม่ได้แยกเป็นสีบอกมาว่าเป็น ไลน์ เป็น Instagram เนาะถ้าพวกนั้นเนี่ยมันก็ทำออกมาแยกแบบนี้เลยนะครับผมดีมากๆ โอเค มาต่อกันหน่อยดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครเปิดหมดแล้วยังไม่แจ้งเตือนอีกก็มาที่ setting เนาะแล้วก็เลื่อนหาแอปของเราครับเนี่ยของเราก็มากด allow notification หมดแล้ว โอเค จะได้ไม่บล็อกเนาะทั้งตัวแอปแล้วก็ setting ของมือถือแต่ละรุ่นเลยนะครับผมมาต่อกันเลยดีกว่า alarm พวกนี้ก็ไม่ได้ตั้งแจ้งเตือนเนาะใครจะตั้งปลุกผ่านตัวเรือนก็ได้ของเราเนี่ยตั้งปลุกผ่านมือถือ แต่ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น reminder นั่งนานก็เตือนให้ลุกออกไป หรือว่าจะเป็นกินน้ำทุกๆกี่ชั่วโมงก็ตั้งได้เลยนะครับผมแล้วก็ที่จะต้องมากดหรือว่าอย่าลืมมาเปิดก็นี่เลยนะครับผมอัตราการเต้นหัวใจก็ตรวจวัดเราก็จะมีตรงนี้การวัดแบบอัตโนมัติก็ automatic เลยนะครับผมพวกค่าต่างๆเนี่ยเขาก็จะวัดให้เลย โดยที่เราไม่ต้องไปคอยกดนะ หรือจะกดเองก็ได้ตรงนี้สามารถเลือกเวลาได้ ถ้าเกิดว่ามันกินแบตอะไรอย่างนี้เนาะนี่ weather report ก็แจ้งเตือนสภาพอากาศมานั่นเองนะ time format แล้วก็จะมีไฟล์นี่สั่นเรียบร้อย หรือว่าหาตัวเรือนนั่นเองนะครับผมอ่าเจอแล้ว แล้วก็ในส่วนของ favorite contact ตรงนี้เราก็ add เอาไว้ สิบ คนนั่นเอง เอาไว้กดโทรออกง่ายๆ ไม่ต้องกดเบอร์เนาะ check to take photo อยากจะใช้ตัวนี้ในการถ่ายรูปเนาะ ชวบนี่เขย่ามันก็จะ สาม สอง หนึ่ง แล้วก็ เล็งถ่ายได้เลย ใช้งานง่ายนะตัวนี้มีเวลาให้ด้วยอ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวตั้งค่าทั่วไปเนาะ goal ต่างๆ แล้วก็ unit มากดตรงนี้ได้เลยฟังก์ชันใหม่กันหน่อยดีกว่านี้ยังไม่ได้ใช้ให้ดูเลยใช่ไหม
Okay.
Click to measure all item ดูมันก็จะวัดมาหมดทุกอย่างเลยนะ ยกเว้น sleep อันนี้ก็จะมีอุณหภูมิ อัตราการเต้นหัวใจ อ้าวนี่ drive hiccup อ่าตัว Tesla เราเนี่ยขับและมันก็จะแจ้งเตือนมายังมือถือแบบรวดเร็วเลยนะตะกี้คือโทรศัพท์มือถือพร้อมกันเลย แต่ว่าพวกนี้ก็ยัง continue measure อยู่นะครับผมอ่าเราจะต้องอยู่นิ่งๆนะ เรียบร้อยได้มาหมดเลย อุณหภูมิ อัตราการเต้นหัวใจ blood pressure แล้วก็ เอส พี โอ ทู อยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ตัวนี้ก็อยู่ในช่วงนะครับผมเช่เป็นไงอย่างเฟี้ยวเลยตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูนะตอนนั้น หรือว่าไม่อยากจะให้มัน auto วัดแล้วก็กดเองก็ได้นะนี่อัตราการเต้นหัวใจ ถ้าเกิดว่าเขาวัดเสร็จแล้วเนี่ยตัวเรือนมันจะสั่นนะค่ามันอาจจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็คือกำลังวัดอยู่นั่นเองนี่สั่นมาเรียบร้อยได้อยู่ที่ หกสิบเก้า นะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตอนวัดดูมีแสงสีเขียว หรือว่าจะเป็น เอส พี โอ ทู เนี่ยกดวัดอยู่ก็เหมือนเดิมแสงสีเขียวกระพริบขึ้นมาแล้วอ่ะเดี๋ยวผมลองถอดให้ดูใกล้ๆกันหน่อยดีกว่า Click to measure all item ชวบดูเป็นไง มาแล้วนะครับผมแต่หาไม่เจอถ้าเกิดหาเจอเนี่ยมันก็จะทำการวัดแบบนี้ ฉลาดจัดนะครับผมเป็นไง โอเค แต่ถ้าต้องใช้ที่ข้อมือนะ ตรงนี้เดี๋ยวมันก็ error หรือว่าหาจับไม่ได้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูค่าแบบไม่ละเอียดมากเนี่ยก็มาดูที่ตัวเรือนได้เลยนะ ทุกค่าเลยตะกี้ก็จะเป็นการนอนหลับใช่ไหม weather สภาพอากาศ ดูพวกวันตกไข่หรือว่า track ประจำเดือนก็ได้นะครับผมแต่ของเรานี่ไม่ได้ใช้นะ แล้วก็พวกฟังก์ชันเหมือน Sport Watch ทั่วไปก็มีหมดเลยนะครับ ในการจับเวลา timer นับถอยหลังตั้งปลุก Find Phone แล้วก็จะเป็น setting ของตัวเรือนนั่นเองนะ ใช้งานง่ายไหมตัวนี้อย่างสวยเลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างสำหรับ Smart Watch Pure Health Life เอช อาร์ สาม จัดเต็มสุดๆ เรื่องสุขภาพค่าต่างๆ วัดได้เยอะมากแถมตัวเรือนสวยไม่เทอะทะ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากเลยนะครับผมเรือนนี้เขาก็จะมีด้วยกันสามสีนะสีดำสีเหลืองแล้วก็สีชมพูนั่นเองตัวเรือนเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกันด้วยนะตรงนี้อย่างชอบมาดูในส่วนของราคากันบ้างดีกว่าฟังก์ชันจัดเต็มขนาดนี้เขาเนี่ยก็จะมีราคาเต็มอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะแต่ช่วงเปิดตัวจะลดเหลืออยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเฉพาะช่วงโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า เดือน ห้า ถึง สามสิบเอ็ด เดือน ห้า เนี่ยจะเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะเอาเรื่องราคาไม่ถึง สองพัน ให้ฟังก์ชันจัดเต็มสุดๆนะครับผมสำหรับ Pure Health Life เอช อาร์ สาม นั่นเอง
แถมประกันเครื่องหนึ่งปีมีปัญหาเคลมใหม่เลยไม่ต้องรอซ่อม
สงสัยตรงไหนหรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาด้านล่างเลยนะเขาก็จะเป็นแบรนด์ของคนไทยนะเชื่อถือได้หรืออยากจะไปดูของจริงหน้าร้านเขาจะอยู่ใกล้ บี ที เอส รัชโยธินนะทักไปถามโลพ่อค้าอีกทีหนึ่งในส่วนของลิงก์สินค้าแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลย
มีทั้งใน Shopee Lazada ตามลิงก์ใต้คอมเมนต์เลย หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ที่เพจ Pure Health Thailand เพจนี้เลยนะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยถ้าเกิดไม่อยากพลาด gadget เจ๋งๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย